เฮ้ยเพลงจะดังไปวะ เดี๋ยวถ้าเผื่อลง YouTube นี่ลิขสิทธิ์เลยนะ คือแบบ อ๋อคือแบบ หักอะหักแบบกรอบมาก ป๊อก
เดี๋ยวนี่
ไปไปนั่งข้อท้ายนี่ไงนี่ เออทำเอง เธออยากโผล่หน้านี้ไหม ถ้าไม่โผล่ก็จะไม่ต้องโผล่กันหรอก
ไม่
คือแบบ แสดงแป๊ดอย่างสวยแบบ ลองกินดู
หนาวไปไหน
ไส้กรอกอร่อยเนาะไส้กรอกร้านด้วย โฟกัส ดีดี ดีนะ มีมายองเนสแล้วก็ ซอสมะเขือเทศ ของผมทำขึ้นมาเองนะครับบอกเลย โคตรดีชีสยืดยืด หมูแล้วนี้จะดีขนาดไหนครับเดี๋ยว เธอจับให้หน่อยเธอเทซอสให้หน่อย
อืม อร่อยนะ
ซอสซอสมะเขือเทศหน่อยก็ได้
แค่นี้นะอืม
โอ้ พอ มายองเนสนิดนึง มันไหลเยอะนะลองด้วยมายองเนสไม่ค่อยไหลหรอก กินซอสอีสปอร์ต พอมายองเนสไม่ค่อยอร่อย มายองเนสเลี่ยนแถมอ้วนด้วย โอ้โห น่ากินจัดเลยว่ะเธอ ใช่หรอไม่ได้ ไม่เป็นไร
นี่มันใช่ของเขาเหรอ
อืม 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 ทำเองที่บ้านนะครับพี่น้องบอกเลย โอเคครับ เชี่ยของเขาดีจริงอ่ะ อันนี้ สี่เหลี่ยมตับเต่านี่แสดงว่า ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาเหรอถ้าพี่ได้ยิน อุ้ยแต่ หมาการกินซอสจริง เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บไม่โฟกัสโอเคโฟกัสละ โอเคเหรอ เนาะ ค่อนข้างกรอบ ทอดแค่กี่วิเองอะ น้ำมันร้อนอยู่เนาะ ทอดประมาณสัก10 วิป่ะถึงไหม10 วิเกือบ30 วิเนาะ เราก็เอาขึ้นเลย ก็โอเค มันสีมันเร็วมากอะคือพวกผมนับจากสีเอา ไม่ได้ทำตอนทำก็คือ ทำเอง พอแล้วไหมอิ่ม <laughs> โอ้เต็มปาก
แค่สามอันเองนะ
เรียบร้อยฮะ อิ่ม เฮ้ย ชีสบอลชีสบอล จะกินชีสบอลยัง มึงกินชีสบอลหมดแล้วมั้ง
มือสองลูกเหรอ
จับฮะ ถ่ายอยู่แล้ว ใส่ซอสหน่อย การกินแปลกๆเทซอสแล้วก็กิน อ๋อ นี่ขนาดไม่ค่อยร้อนแล้วนะแต่ก็ดีเนาะกำลังดี โอเค ไม่มีอะไรมากก็คลิปกินธรรมดาธรรมดาคลิปนึง เหมือนแป้งไม่ค่อยสุกเปล่าวะ
มันหนาไปชีสบอลอ่ะ
ชีสบอลอ่ะ เนาะ
ส่วนอันนี้
ชีสบอลเครื่องสองรอบอ่ะ โอเค แค่นี้กินแป้งไม่สุกด้วย กำลังดีแหละโอเค บาย มากินแค่นี้แหละ อยากรู้วิธีทำเดี๋ยวถ้าอยากรู้จริงเดี๋ยววิธีเดี๋ยววันหน้ามาทำให้ดู จริงๆไปดูคลิปคิวเทโอป้าก็ได้แหละ กูเลียนแบบเข้ามาไม่มีอะไรมากมาย <laughs> ไม่มีอะไรทำก็เลยมาถ่ายให้ดูเฉย